มองอะไร
เปล่าค่ะ
เป็นแค่เด็กฝึกงาน อย่าสอดรู้สอดเห็นให้มากนะ
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนละจ๊ะ
เก่งนักไม่ใช่เหรอ
บัตรฝึกงานนี่ มันจะไม่ใช่ของแกอีกต่อไป
CVM Film
ค่ะหยกเตรียมทุเรียนไว้ให้ลูกค้า VIP โดยเฉพาะเลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมารับนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มองอะไร
เปล่าค่ะ
เป็นแค่เด็กฝึกงาน อย่าสอดรู้สอดเห็นให้มากนะ บุญแค่ไหนแล้ว ที่บริษัทรับเด็กจากมหาลัยปลายแถวมา
ค่ะผู้จัดการ ฟ้าขอโทษค่ะ
ไม่รู้ว่าบริษัทคิดอะไรอยู่ แทนที่จะส่งเด็กที่เรียนจบจากที่ดีๆ มีความสามารถอย่างฉันมา ดันส่งเด็กโนเนมกิ๊กก๊อกที่ไหนมาก็ไม่รู้ แย่งอากาศคนอื่นเขาหายใจเปล่าๆเอ้าแล้วเร็วหน่อยสิแม่คุณ เข็นช้าขนาดนี้ ชาติหน้าจะได้เข้าไหม
มาค่ะเดี๋ยวหนูช่วย ระวังแขนนะคะ ระวังนะคะ เออ
มัวอ้ำอึ้งอะไรอยู่ ไม่ได้ยินเหรอว่าน้ำหนักมันเกิน ออกไปสิ นี่เดินไม่ได้ แล้วยังหูหนวกด้วยหรือไง ฮะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันออกไปเองก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหนูไปเอง คุณขึ้นลิฟต์ไปดีกว่าค่ะ ขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ยายเด็กฝึกงาน เดี๋ยวเธอมาช่วยเอาลังออกจากลิฟต์ให้ฉันด้วยนะ แล้วเอาไปวางไว้ที่ห้องเก็บของ เย็นนี้จะมีคนมารับ แล้วเธอก็ต้องยกจากห้องเก็บของ ลงไปไว้ที่ลานจอดรถให้ฉันด้วย เข้าใจไหม
ค่ะผู้จัดการ
โอ้โห มันทำตัวเด่นเกินหน้าเกินตาคุณหยกอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ สงสัยมันจะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคุณโยกแน่เลยครับ จริงไหมเยวา
จริงด้วย แบบนี้คุณหยกก็อาย จนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเลยนะสิคะ
ยายเด็กฝึกงาน ฉันจะเอายังไงกับมันดีเนี่ย
คุณหยกก็ไปทำโทษมันหนักๆ เอาให้มันร้องไห้ไปเลยสิคะ
ไอก็เห็นด้วยนะครับ คนอย่างมันกล้ามาประชันกับคุณหยกได้ยังไง
นั่นนะสิ เดี๋ยวรอมันยกของเสร็จก่อนเถอะ ฉันจัดหนักแน่
นี่ตอนเย็นฉันต้องเอาลงไปที่ลานจอดรถอีกเหรอเนี่ย
มันมาแล้วค่ะคุณหยก
ยกของให้ฉันเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะผู้จัดการ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาหนูจะยกไปที่ลานจอดรถให้นะคะ
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนละจ๊ะ
เก่งนักไม่ใช่หรอ
เอามันมานี่
ได้ค่ะคุณหยก
ผู้จัดการตบหน้าหนูทำไมคะ
เพราะแกทำอะไรไม่ปรึกษาฉันไง เสนอตัวช่วยเขาไปทั่ว แกทำแบบนี้ทำให้ฉันเหมือนตัวตลก เหมือนคนไร้น้ำใจ
เปล่านะคะ ฟ้าไม่ได้ตั้งใจ
แกไม่ต้องมาแก้ตัว คิดว่าตัวเองเก่งมากนะสินะ ถึงได้ทำให้ผู้จัดการอายได้ แกมันก็แค่เด็กฝึกงานกระจอกกระจอกคนหนึ่งก็เท่านั้นแหละ
ทำไมพวกพี่ต้องว่าฟ้าด้วยล่ะคะ ฟ้ายังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะ
แหม ก็มัวแต่ทำแอปแอแอปเบลอย่างนี้ไง สมควรแล้วแหละที่โดนตบ
ใช่ ทำตัวเหมือนว่าง ไปช่วยคนนู้นคนนี้เขาไปทั่ว
แต่ว่างานทุกงานมันก็เป็นงานของพวกพี่ที่ใช้ให้หนูทำนะคะ
นี่เธอหาว่าพวกฉันขี้เกียจเหรอ ดูถูกกันชัดๆ
หนูไม่ได้ดูถูกนะคะ ก็ถ้าพวกคุณทำเองกันตั้งแต่แรก หนูก็คงไม่ต้องทำตัวยุ่งแบบนี้หรอกค่ะ
เถียงเก่งนักนะ
ที่บ้านนี่เคร่งเรื่องมารยาทเหรอ ถึงได้มาเถียงผู้ใหญ่ชอดแบบนี้
สอนค่ะ แล้วที่บ้านหนูก็ยังสอนอีกด้วยนะคะ ว่าไม่ให้รังแกคนอื่น
นี่แกว่าพวกฉันไม่กระพาเหรอ คุณหยกคะยี่เด็กฝึกงานนี่มันยังไม่สำนึกค่ะ จัดการมาเลยค่ะ
นี่แกไม่เข็ดใช่ไหม บัตรฝึกงานนี่ มันจะไม่ใช่ของแกอีกต่อไป ฉันไล่แกออก
คุณ
คุณนุ๊ก
นี่พวกคุณทำอะไรกัน
คุณนุ๊กมาจากสำนักงานใหญ่ แล้วทำไมไม่บอกหยกล่วงหน้าคะ คุณนุ๊กมีธุระหรือเปล่าคะ
มีสิครับ ผมพาประธานบริษัทมาตรวจสาขาของพวกคุณไง
ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
คนนี้นะเหรอคะคุณนุ๊ก
ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณลูกหมู
ฉันได้เห็นทุกอย่างที่ฉันอยากจะเห็นแล้ว
หยกต้องขอโทษเรื่องบนลิฟต์ด้วยนะคะท่านประธาน
คนที่เธอควรขอโทษไม่ใช่ฉัน แต่เป็นเขา
จะให้หยกขอโทษเด็กฝึกงานเนี่ยนะคะท่านประธาน
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ จำเอาไว้นะ ไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อย จะเกิดก่อนหรือเกิดหลัง จะผู้จัดการหรือเด็กฝึกงาน ก็ขอโทษกันได้ถ้าทำผิดต่อกัน
ค่ะหยกเข้าใจแล้วค่ะ นี่เด็กฝึกงาน ฉันขอโทษนะ
ฉันก็ด้วย
ฉันก็เหมือนกัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าพวกคุณคิดได้ ฉันก็ไม่ถือโทษโกรธหรอกค่ะ
ดีแล้วค่ะ เราทำงานด้วยกันก็ต้องรู้จักให้เกียรติกัน แต่ยังไงสิ่งที่พวกคุณทำผิดก็ต้องได้รับบทลงโทษตามกฎระเบียบของบริษัท ฉันจะออกใบเตือนให้พวกคุณทั้ง3คน แล้วถ้ามีครั้งต่อไป พวกคุณคงรู้นะว่าจะเจอกับอะไร
ครับ พวกเราทราบแล้วครับ
ค่ะท่านประธาน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ